สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมารีวิว เหรียญหลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่นะครับศิษย์หลวงพ่อคูณเนาะ อันนี้รุ่นรวยพันล้านนะครับ ได้มาสองลุ้น กล่องแบบนี้เลยนะครับ ก็แจกทาน ถ้ากล่องแจกทานจะเป็นน่าจะเป็นสีชมพูหรือเปล่านะครับ มาดูกันเลยนะครับ ซุบซุบซุบ
อย่าไปให้มัน มันคือมิจฉาชีพ
มาลุ้นกันเลย โอ้โห
เป็นคนจรคนจน พอฉันช่วยเหลือมัน
อือหือ
มันก็หนีไปทางอื่น
นี่เหรียญ
โกหกหลอกลวงยืมของ
สาม เค นะครับ สาม เค จะเป็นแบบนี้
มันกล่าวหาหลวงตาว่าลวนลาม
เงินทองนาค นะครับวิบวับวิบวับนะครับ รวยพันล้านนะครับดูชัดๆรุ่นวัดแตกนะวัดแตก นี่ก็สองศูนย์ เจ็ด โค้ดสองศูนย์เจ็ดตอกตรงนี้เป็น อะไรทอทหาร
นี่มันคนเดียวกันจริงๆด้วย
สองศูนย์เจ็ด
เงินฉัน
สวยมากครับสวยมากครับ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับรวยพันล้าน เป็นบล็อก หลวงพ่อรวยนะวัดตะโกวัดแกะมาจากพิมพ์เดียวกันเลยนะครับ
คนแบบนี้ก็มีด้วย มันหลอกลวงพวกเราทุกคนโดยวิธีที่เราคาดไม่ถึง
นี่ก็
ใช้หนี้แทนตัวเอง ไหนจะปลอมเป็นคนจรจัด
ดูนะครับ โอ้โหสามเค
เป็นขอทานมันก็ทำให้ฉันมานั่งคิดคิดดูนะเงินที่มันได้เนี่ยมันจะคุ้มไหมกับการที่มันจะต้องมานั่งขายตัวเอง
สวยนะครับ วิบวับวิบวับ
ขายศักดิ์ศรีความเป็นคน
ดูเหรียญที่สอง อือหือ
ขอบคุณนะคะที่พาดวงไปทำงานด้วย
ฟับโอ้โหดำเลย
ดวงไม่อยากไปแล้วค่ะ
มาดูนะครับ
ไม่อยากไปเป็นขอทาน
ปามปราม
เป็นคนจรจัดไปขโมยของวัด
เจ็ด สี่เจ็ด สี่เจ็ดศูนย์ เลขโค้ดสี่เจ็ดศูนย์ ตอกทอทหารชัดนะครับชัด ข้างหลัง น่าจะเป็น เหมือนอันนี้เลยนะ ชนวน ลงยาขุยฟื้นครับ ลงยาแดงนะครับฟื้นเขียวเหนียวซับนะครับ ลงยาจีวร เหรียญก็สวยนะครับ
มีหลายอย่าง
วิบวับวิบวับเหมือนกันนะดูดูชัดๆนะ
เอ่อ เอานี้ นี่แล้วก็
ลงยาจีวรเนียบเนียบ
อยากกินอะไรอ่ะเลือกเลยนะลูกเดี๋ยวซื้อให้
อืมชนวน
จังเลยนะคะ
ดู
คนนะมันก็ต้อง
สี่เจ็ดศูนย์
สังคมมันจะได้น่าอยู่
จริงค่ะคุณ
หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่
ก็ต้องคอย
ศิษย์เอกหลวงพ่อคูณครับ เหรียญรวยพันล้าน วัดตะโก
ได้แล้ว
แต่นี่เหรียญรวยพันล้านหลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่
ดีกว่านี้
แกะบล็อกจากเหรียญหลวงพ่อรวยเลยเนาะ
โอ้ยไอ้พวกขี้โกงนี่นิสัยไม่ดีจริงๆ
นี้ออกจากวัดวัดหลวงพ่อรวยครับ ต้องจะ พร้อมกันกับ
จริงๆแล้ว
รวยเหลือล้นนะ
เองก็โกง
ครับ
ทอน
วัดแตกนะครับวัดแตกรุ่นนี้นะครับ
แล้วเนี่ยถ้าถอนไม่อีกฉันลบจนฉันเองต้องทวงเนี่ย และครั้งนี้ก็ทอนไม่ครบอยู่แล้วเนี่ยตกลงยังไงจ๊ะแม่จ๊ะขา นะคะ
ทอนอีกเท่าไหร่คุณ
ห้าร้อย
โอ้โหนี่
วิบวับวิบวับ
แม่ค้าก็กำไรฟรีๆคิดดูนะ
ใครไม่มีรีบเก็บเลยนะครับ
คนละห้าร้อยทั้งหมดใจจัง
อย่าสบายจังเลย ไอ้ไอ้ผัวเมียขี้โกงคนก็เห็นกันทั่วประเทศแล้ว
ใครไม่มีรีบเก็บนะครับใครไม่มี
นี่ก็เหมือนกันหน้าโง่อยากจะได้แต่เงินเขาก็ไม่สนใจลูกอะไร ก็อย่างที่หนูบอกแม่ไง คุณคุณเขาอ่ะพาหนูอ่ะไปขอทานไปเป็นคนจรจัดไปขโมยของวัด เฮ้ย
สวยนะครับ ใครไม่มีรีบเก็บเลยเนาะ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ
ไม่งั้นมือแกขาดกระเด็นไปแล้ว พวกเลวพวกชั่ว นี่ก็เหมือนกันเลิกโง่สักที แก แกพาลูกฉันไปได้หากินเหรอ
มาแค่นี้นะครับได้มาสองเหรียญนะครับนะ รีวิวให้ทุกคนได้ดูเหรียญได้แท้เป็นอย่างนี้ ก่อนนะสวัสดีครับ